สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้เฮียอยากจะขอแนะนำ MarioSoccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ด คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ ห้า ของพรีเมียร์ลีกอยู่ ลงเล่นทั้งหมด สอง นัด ชนะรวดทั้ง สอง นัด ผลงานล่าสุดคือการลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก เปิดบ้านถล่มปากอสเดอเฟเรล่าไป สาม ประตูต่อศูนย์ เกมนั้นเนี่ยถือว่า แฮร์รี่เคนก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ด้วยการยิง สอง ประตูช่วยให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มไปได้ ส่วนทางวัตฟอร์ดทีมเยือนนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัด ชนะ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นัด ผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซในศึกคาราบาวครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า กันยาปี สองพันยี่สิบ ในบ้านของวัตฟอร์ด ตอนนั้นเจอกันเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ แล้วก็เป็นวัตฟอร์ดที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ทว่าเกมนี้นะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์มีนายหัวคนใหม่นั่นคือนูโน เอสเปริโต ซานโต คนนี้ถือว่าสามารถรักษาสกอร์ให้ทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ หมายถึงว่าสามารถคว้า สาม แต้มที่ต้องการได้ตลอด ในส่วนของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บของทางสเปอร์เนี่ยมีแค่โจโรดอนคนเดียว ทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะครับ ก็มีในส่วนของนาธาเนียลชาโลบา แล้วก็เจาโอเปโด และสุดท้ายยูรัสคุกกานะครับ ที่ไม่น่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บ ดังนั้นถือว่าสเปอร์ full team และสเปอร์ full team ขนาดนี้นะครับ หนึ่งเม็ดมองว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ ลุ้นได้ถึงเม็ดที่สองด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นคู่นี้มองว่าสเปอร์ชนะแน่ แต่ลุ้นนิดนึงเพราะว่าวัตฟอร์ดก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเช่นเดียวกันนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับวูฟแฮมตันเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ สิบเจ็ด ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด สอง นัดแพ้รวดทั้ง สอง นัด ยิงได้ศูนย์เสียไปสองนะครับ ก็ถือว่าวูฟแฮมตันเหนียวแน่นก็จริงแต่ก็แพ้อยู่ดีนะครับ ผลงานล่าสุดคือการบุกไปถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์มา สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นะครับรั้งอันดับ หก ของลีกอยู่ ลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใคร ผลงานล่าสุดบุกไปสะดุดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของวูฟแฮมป์ตันแล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บุกมาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็น ชัยชนะของแมนยูทั้งหมดนะครับเวลาเจอกับวูฟแฮมป์ตันแล้วก็จะชนะเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ เกมนี้นะครับในส่วนของรายชื่อผู้เล่นเนี่ยทางวูฟแฮมป์ตันมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บนั่นก็คือเปโดเนโตนะครับส่วนวิลลี่โบลี่เนี่ยก็ต้องเช็คฟิตก่อนว่าสามารถจะลงได้ไหมนะครับถ้าผ่านความฟิตก็อาจจะได้ลงทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บนั่นคือสกอตต์แม็กโทมิแนมาคัตแรดฟอร์ดอเล็กซ์เตลเลสนะครับแล้วก็เช็คฟิตในส่วนของดีนเฮนเดอร์สันส่วนคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ลงในเกมนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยหลายๆคนก็มองไปที่แมนยูนะ เฮียก็มองว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเฮียมองว่าแมนยูเนี่ยถึงแม้เกมนอกบ้านจะย่ำแย่ก็ตามนะครับในฤดูกาลนี้นะมันก็แค่เกมแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นคือเกมนั้นเนี่ยแมนยูมีโอกาสแต่ทำไม่ได้เองมากกว่าส่วนมากจะมีปัญหาในส่วนของการจบสกอร์ ดังนั้นนะครับเกมนี้เฮียมองว่าแมนยูเนี่ยน่าจะปรับจูนกลับมาและทำประตูได้ ดังนั้นเกมนี้มองว่าแมนยูจะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปกันที่กันโชเซเรียอาอิตาลีซาแลนิตาน่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับซาแลนิตาน่าเป็นน้องใหม่นะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากกันโชเซเรียบีอิตาลีนะครับตอนนี้เนี่ยก็รั้งอันดับสิบสามของลีกอยู่เริ่มเล่นไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ด้วยความพ่ายแพ้นะครับบุกไปแพ้ให้กับโบโลญญาที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่เก้าคนมาสามประตูต่อสองส่วนโรม่านะครับตอนนี้รั้งอันดับสามของลีกอยู่ด้วยการออกสตาร์ทอย่างยอดเยี่ยมเปิดบ้านเอาชนะ ฟิออเรนติน่าสามประตูต่อหนึ่งผลงานล่าสุดของทางโรม่านั้นคือศึกยูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเอาชนะแทรบซอนสปอร์มาสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับต้องย้อนไปถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับตอนนั้นเป็นซาแลนิตาน่าที่เอาชนะโรม่าไปได้ในบ้านตัวเองสองประตูต่อหนึ่งแต่นั่นมันเมื่อ ยี่สิบสอง ปีมันผ่านมานานมากๆเลยนะครับเกมนี้เนี่ยมองว่าโรม่ามีความพร้อมด้านขุมกำลังและมันสมองของโจเซ่มูรินโญ่จะทำให้โรม่าชนะได้อย่างแน่นอนและมองว่าจะชนะได้ถึง สามศูนย์ นะครับแทมมี่อับราฮัมกำลังฟิตเปรี้ยๆเลยนะครับและกำลังกระหายที่จะยิงประตูอีกนะครับดังนั้นมองว่า เกมนี้ถึงแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูง สอ จุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับคู่นี้สูงต่ำคู่ถัดมานะครับในศึกลาลีกาลีกสเปนแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยลโล่ซับมารีนบียาเรอัลคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับตราหมีแอตมาดริดเนี่ยอดีตแชมป์ลาลีกาลีกสเปนฤดูกาลล่าสุดตอนนี้รั้งอันดับที่สี่ของลีกอยู่ลงเล่นไปทั้งหมดสองนัดชนะรวดทั้งสองนัดยิงได้สามเสียไปหนึ่งประตูผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอลเช่เบาๆนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางทีมเยือนอย่างบียาร์เรอัลตอนนี้รั้งอันดับสิบสี่ของลีกอยู่ลงเล่นสองนัดเสมอรวดทั้งสองนัดนะครับผลงานล่าสุดคือการบุกไปเสมอกับน้องใหม่อย่างเอสปันยอนศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของบียาร์เรอัลนะครับแล้วก็เป็นแอตมาดริดที่บุกมาเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์และดูจากสถิติย้อนหลังนะครับฤดูกาลที่ผ่านมายิงกันไม่ทะลุสองลูกเลยนะครับมีเกมที่แอตมาดริดบุกไปชนะบียาร์เรอัลเนี่ยแหละครับที่ยิงกันได้ถึงสองลูกแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของแอตมาดริดดังนั้นนะครับเฮียมองว่าตั้งแต่อูไนเอเมรีเข้ามาคุมบียาร์เรอัลมันทำให้บียาร์เรอัลเนี่ยรับแน่นแต่ยิงยากนะครับ มองว่าถ้าจะเกิดสกอร์ขึ้นอาจจะเกิดแค่สองลูกเท่านั้นไม่งั้นก็แค่ลูกเดียวนะครับหรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ดังนั้นนะครับคู่นี้เฮียมองว่าสกอร์ต่ำสำหรับคู่นี้เหมาะสมที่สุดนะครับเฮียมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะกดต่ำไปที่ สองจุดห้า นะครับหมายถึงว่าสองลูกครึ่งน่าจะไม่ผ่านนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ดูดีที่สุดนะครับสำหรับคู่นี้ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเต็งสองคู่และบอลสูงต่ำอีกสองคู่ในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเต็งสองคู่ในวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนบอลสูงต่ำในวันนี้นะครับให้เลือกไปที่คู่ของโรม่าด้วยสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า และคู่ของแอตเลติโกมาดริดด้วยสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ลูกนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ